วัดโสธรวรารามวรวิหาร เดิมชื่อวัดหงส์ หลวงพ่อได้พิจารณาว่าวัดนี้มีลักษณะดี ตั้งอยู่บนแหลม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่ธรณีสงฆ์รักษาพระศาสนาสืบต่อไปได้ ตามธรรมเนียมจีนสถานที่นี้เรียกว่าที่มังกร ถ้าได้ประทับณสถานที่นี้จะเกิดรัศมีบารมี และมีความศักดิ์สิทธิ์ ที่จะรักษาบ้านเมืองและพระพุทธศาสนาสืบต่อไป หลวงพ่อพุทธโสธรจึงได้ตัดสินใจขึ้นประทับณวัดหงส์แห่งนี้ ในเดือนยี่ ติดต่อเดือนสาม ตามความว่าหลวงพ่อได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดตั้งแต่สมัยยังชื่อวัดหงส์ อาจจะสอบประวัติโดยดูหลักฐานการสร้างวัด ตามประวัติกล่าวว่า เมื่อองค์หลวงพ่อได้แสดงอภินิหารลอยขึ้นมาที่หน้าวัดหงส์ ได้มีชาวบ้านยกและฉุดเป็นจำนวนมาก แต่ไม่สามารถเชิญหลวงพ่อขึ้นจากน้ำ จนได้มีอาจารย์ผู้หนึ่ง รู้วิธีการอัญเชิญหลวงพ่อ โดยตั้งพิธีบวงสรวง ใช้ด้ายสายสิญจน์คล้องกับพระหัตถ์หลวงพ่อโสธร แล้วอัญเชิญขึ้นมาบนฝั่ง โดยใช้คนไม่กี่คนก็สามารถอัญเชิญขึ้นประดิษฐานในวิหารสำเร็จตามความประสงค์ จึงจัดให้มีการสมโภชฉลององค์หลวงพ่อ หลังจากที่หลวงพ่อได้ประทับที่วัดหงส์เรียบร้อยแล้ว ชื่อเสียงหลวงพ่อตอนนั้นยังไม่ปรากฏ ซึ่งหลวงพ่อต้องการชื่อเดิมของท่าน จำเดิมองค์หลวงพ่อประทับที่วัดศรีเมืองทางภาคเหนือ ซึ่งชาวบ้านขนานนามหลวงพ่อว่าพระศรี องค์หลวงพ่อมีความประสงค์จะใช้นามว่าหลวงพ่อพุทธศรีโสธร จึงได้มีเหตุการณ์ดลบันดาลให้เกิดพายุพัดเอาหงส์ที่ตั้งอยู่บนยอดเสาหักลงมา ชาวบ้านจึงแก้ไขเป็นเสาธง จึงเปลี่ยนจากวัดหงส์เป็นวัดเสาธง อยู่ต่อมาไม่นานก็เกิดพายุอีก พัดเสาธงหัก จึงเปลี่ยนจากวัดเสาธงเป็นวัดเสาธงทร ต่อมาชาวบ้านเห็นว่าไม่เพราะ จึงได้ขนานนามว่าวัดศรีโสธร ในที่สุดหลวงพ่อก็ดลบันดาลให้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดโสธร อันเป็นนามของหลวงพ่อในปัจจุบัน และต่อมาได้มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ได้ไปนมัสการหลวงพ่อที่วัด เล็งเห็นความสำคัญของวัด จึงได้เสนอแต่งตั้งให้เป็นวัดหลวง และขนานนามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อโสธร หรือหลวงพ่อพุทธโสธร ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ดังที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นว่า สถานที่นี้เป็นที่มังกร โดยเฉพาะที่หลวงพ่อประทับอยู่ทุกวันนี้ เป็นส่วนหัวของมังกร เมื่อประทับแล้วเกิดความศักดิ์สิทธิ์ และมีอภินิหารตามที่ปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ จึงห้ามย้ายหรือเคลื่อนองค์หลวงพ่อจากที่เดิมเด็ดขาด หากเคลื่อนย้ายแล้วต่อไปภายภาคหน้าจะเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ กระทบกระเทือนถึงชาติและพระพุทธศาสนา ในอดีตที่ผ่านมาเจ้าอาวาสองค์ก่อน องค์ก่อนๆคิดจะย้ายที่ประทับขององค์หลวงพ่อพุทธโสธร เพื่อที่จะสร้างโบสถ์ใหม่ แต่ปรากฏไม่สำเร็จด้วยมีเหตุอันเป็นไปต่างๆนานา ส่วนประวัติพี่น้องหลวงพ่อพุทธโสธร การสร้างพระพุทธรูปนั้นทำให้เบื้องบนรับรู้จึงมีบัญชาให้เทพเบื้องบนชั้นสูงมาสถิต ณองค์พระพุทธรูปแต่ละองค์ ว่าต่อไปภายหน้าจะต้องรักษาประเทศไทยและพระพุทธศาสนา จะต้องคุมทิศต่างๆถึงสามทิศสามทาง แต่ละภาคแต่ละองค์จึงมาสถิตที่องค์พระทั้งสามองค์ ตามที่ปรากฏทุกวันนี้ได้แก่ หนึ่ง หลวงพ่อวัดบ้านแหลม จังหวัดสมุทรสงคราม สอง หลวงพ่อโตบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ และ สาม หลวงพ่อพุทธโสธรวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้ว เป็นที่ทราบกันว่าหลวงพ่อพุทธโสธรมีญาติพี่น้องอีกหลายพระองค์ แต่มิได้นำมากล่าวณที่นี้ ด้วยอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพุทธโสธรมีมากมายเหลือที่จะเล่าสู่กันฟังให้หมดได้ เพราะหลวงพ่อพุทธโสธรได้ดลบันดาลความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภนานับประการอยู่บนพื้นฐานแห่งความศรัทธาและเชื่อมั่น หลวงพ่อพุทธโสธร เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรอันใหญ่ให้สรรพสัตว์ได้นำพำนักอาศัย เป็นร่มไม้ใหญ่กางกั้นสรรพภัยอันตรายความเดือดร้อนลำเค็ญให้สรรพสัตว์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นแพทย์ผู้วิเศษพยาบาล ผู้อาพาธให้หายขาดไม่กลับคืน เป็นสรณะที่พึ่งพิงของหมู่พระ บริษัทผู้ถูกภัยคุกคาม เป็นหมอดูพยากรณ์ทายโชคชะตาวาสนาทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต ให้ทุกท่านผู้ต้องการทราบหลวงพ่อเป็นสัพพัญญู สำเร็จทุกวิชา ทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรม อันสรรพสัตว์และเวไนยสัตว์ได้ดับร้อนและทุกข์เข็ญ หลวงพ่อพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง อันจะจรรโลงชาติ และพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบต่อไปตลอดกาล จบประวัติหลวงพ่อโสธร